ครับพ้อกันอีกคลิปครับ ครับ ขึ้นมาพักที่ 2 ครับนี่ งามบ่ครับพี่น้อง โอ้ย งามอีหลี สำหรับผมว่างามครับ คุ้มค่าในการมาในครั้งนี้ครับ มาเที่ยวในมื้อนี้ครับ งาม งามครับ งามอีหลีครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็บ่ฮู้ว่ามันขึ้นไปจั่งใดข้างบน เพราะว่าผมก็บ่เคยขึ้นไปนะครับพี่น้อง อาจจะย่างลงไปทางวัดก็เป็นนะ ผมก็บ่ทันเคยไปเด้อ ถ้าได้ขึ้นไปเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องเห็นนะครับ ว่าเดี๋ยวต้องไปถามมันก่อนว่ามันขึ้นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวสิบอกให้พี่น้องฮู้นำนะครับ ทางขึ้นไปมันขึ้นไปจั่งใดนะ แต่ว่างามอีหลีครับ ครับ ครับ ทีมงานเพิ่นก็ถ่ายรูปแล้วครับผม ทีมงานเฮา ทีมงานหญิงครับ มื้อนี้มาแต่กับทีมงานหญิงครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ งามครับพี่น้อง งาม งาม ที่ท่องเที่ยวสวยๆ งามๆ ครับ จังหวัดอุบลก็ยังมีอีกเยอะแยะครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามไปนำกันครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องใหม่ไปเรื่อยๆ ครับ ข้างหน้า คลิปข้างหน้าต่อไปพุ้นล่ะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ
หนึ่ง สอง สาม
นี่ครับทีมงาน นี่ครับผู้หนึ่งมานำกันครับทีมงาน ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกัน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ